รายการรู้กฎหมายกับมหาวิทยาลัยพายัพ โดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการรู้กฎหมายกับมหาวิทยาลัยพายัพ ทาง PayapRadio หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้จะได้นำเสนอในเรื่องของภาษีอากรต่อจากครั้งที่แล้ว ซึ่งเราได้พูดคุยกันเบื้องต้น เกี่ยวกับที่มาที่ไปของภาษีอากร ที่บุคคลธรรมดาก็ดี นิติบุคคลก็ดี จะได้มีภาระในการช่วยเหลือดูแล สิ่งที่เป็นส่วนรวมของประเทศชาติ เราได้เห็นพันธกิจของมหาวิทยาลัยพายัพ ที่จะนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า สู่ท่านทั้งหลาย ในรูปของการบริการวิชาการ ในวันนี้ เราจะมาดูกันว่า ก่อนที่เราจะเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้น เราต้องรู้จักอะไรก่อนเป็นเบื้องต้น สิ่งแรกที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพอยากจะนำเสนอในวันนี้ คือคำว่าเงินได้พึงประเมิน ท่านผู้ฟังครับ ประมวลรัษฎากรได้กำหนดเอาไว้ว่า เงินได้พึงประเมินนั้น ได้แก่สิ่งต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง เงินได้พึงประเมิน คือเงินสด หมายความว่า หากเรามีเงินได้ตลอดปีภาษีที่ผ่านมา หรือที่กฎหมายเขียนว่าตลอดปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว เงินสดจำนวนนั้น เป็นเงินได้ที่จะต้องนำไปประเมินภาษีคำถามก็คือว่า ใครเป็นผู้ประเมินภาษีคำตอบก็คือว่า เราเป็นผู้มีหน้าที่ในการยื่นแบบแสดงรายการ เพื่อประเมินภาษีอากรบุคคลธรรมดาของตัวเรา ตลอดปีที่ผ่านมา หรือตลอดปีภาษีที่ล่วงมา เจ้าพนักงาน ซึ่งเรารู้จักกันดีในนามของสรรพากร ก็จะเป็นผู้ประเมินเราว่า ตามที่เราได้ยื่นแบบแสดงรายการไปนั้น มีความถูกต้องไหม มีความสมบูรณ์หรือไม่ เรามีเจตนาเลี่ยงภาษีหรือไม่ หากทุกอย่างเป็นไปโดยถูกต้อง เราก็ชำระภาษีให้แก่รัฐโดยถูกต้อง แต่หากการยื่นแบบแสดงรายการของเราไม่สมบูรณ์ ไม่ถูกต้อง หรือสงสัยว่าจะเลี่ยงภาษี สรรพากรก็จะมีหน้าที่ในการเรียกเอกสารหลักฐาน และเรียกตัวเราไปตอบคำถาม เพื่อจะได้เก็บภาษีได้อย่างถูกต้อง และนำภาษีนั้นไปใช้เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองต่อไป เราย้อนกลับมาที่ว่า เงินได้พึงประเมินรายการแรกที่เราต้องรู้จักคือคำว่าเงินสด หมายความว่าเงินสด นี้จะเป็นเงินไทย หรือเป็นเงินตราต่างประเทศ ก็มีความหมายเป็นเงินสดเช่นเดียวกันในสายตาของประมวลรัษฎากร แม้แต่เช็คเงินสด ก็ถือเป็นเงินสดตามความหมายนี้ด้วย ดังนั้นท่านผู้ฟังตรวจสอบดูนะครับ ว่าตลอดปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว ท่านได้รับเงินสดมาด้วยวิธีการใดบ้าง เช่นได้รับเงินเดือน ได้รับค่าจ้าง จะเป็นเงินไทยหรือเป็นดอลลาร์สหรัฐ หรือจะเป็นดอลลาร์ออสเตรเลียหรือจะเป็นหยวนของจีน ต่างก็ถือว่าเป็นเงินได้ที่อยู่ในฐานะของเงินสดทั้งสิ้น หรือแม้แต่เช็คเงินสดที่ท่านได้รับในนามของท่าน ก็ถือเป็นเงินสดที่ท่านได้รับเหมือนกัน เงินสดที่ท่านได้รับนี้ จะต้องนำไปยื่นแบบแสดงรายการเพื่อการประเมินเสียภาษีประจำปีต่อไปนะครับ รายการที่สองที่เราถือว่าเป็นเงินได้พึงประเมิน คือทรัพย์สินครับ หมายถึงว่าทรัพย์สินใดๆนอกจากเงินสดที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ ทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยจะต้องคิดคำนวณเป็นเงินได้นะครับ ถ้าคิดคำนวณเป็นเงินไม่ได้ ทรัพย์สินเหล่านั้นจะไม่ถือเป็นเงินได้พึงประเมินครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าในที่ทำงาน บริษัทห้างร้านที่เป็นเจ้าของ หรือที่เป็นนายจ้างเรา จ่ายเงินเดือนให้กับเรา เงินเดือนที่เป็นเงินสดนั้นจะอยู่ในเงินได้พึงประเมินประเภทแรกที่เราได้คุยกันไป แต่ถ้าหากที่ทำงานนั้นได้มอบเครื่องแบบให้แก่ท่าน เป็นเครื่องแบบในการทำงานนะครับ อย่างนี้ถือว่าท่านได้ทรัพย์สินมา และเครื่องแบบในการทำงานนั้นก็สามารถคำนวณเป็นเงินได้เสียด้วย อาจจะราคาชุดละแปดร้อยบาท หนึ่งพัน บาท ห้าพัน บาท อย่างนี้ล้วนแล้วแต่ตีความก็เป็นทรัพย์สิน อย่างอื่นนอกจากเงิน ถือเป็นเงินได้ของท่านนะครับ ที่ว่าถือเป็นเงินได้ของท่านก็เพราะว่า หากที่ทำงานของท่านไม่จัดหาให้ท่านเสียแล้ว ท่านย่อมมีภาระค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องจ่ายค่าเครื่องแบบนั่นเอง ซึ่งการจ่ายค่าเครื่องแบบนั่นเองก็เป็นภาระของท่าน ซึ่งท่านจะต้องใช้เงินส่วนตัวของท่าน หรือหาจากแหล่งใดๆมาในนามของท่าน แล้วไปเปลี่ยนเป็นเครื่องแบบ แต่อยู่ๆท่านได้เครื่องแบบมันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็เท่ากับว่าท่านได้ทรัพย์สินมา โดยท่านไม่ต้องควักสตางค์จ่ายเลย มันจึงเป็นประโยชน์ที่ท่านได้รับโดยตรงและโดยแท้ ดังนั้นกฎหมายจึงมองว่าทรัพย์สินที่ท่านได้รับนั้น สามารถคำนวณเป็นเงินได้เมื่อใด ถือเป็นเงินได้พึงประเมินเมื่อนั้น มีอะไรอีกครับนอกจากเครื่องแบบในการทำงาน การเก็บค่าเช่า การเก็บค่าเช่า ท่านมีห้องพัก ท่านมีที่ดิน ท่านอาจจะได้ค่าเช่า จากผู้ที่พัก จากผู้ที่เช่า เป็นในรูปของผลผลิตก็ได้ เช่นได้เป็นข้าว ได้เป็นผัก อย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านั้นคำนวณเป็นเงินได้ ก็ถือว่าท่านได้รับทรัพย์สินอื่นนอกจากเงิน เป็นเงินได้พึงประเมินด้วยนะครับ แม้แต่ทรัพย์สินที่ท่านได้จากการแข่งขันหรือชิงโชค เช่นท่านไปชิงโชคได้รถจักรยานยนต์มาหนึ่งคัน รถจักรยานยนต์นั้นตีราคาได้ สี่หมื่น บาท อย่างนี้ถือว่าท่านมีเงินได้พึงประเมินประเภททรัพย์สิน ซึ่งตีราคาได้เป็นเงิน สี่หมื่น บาท ต้องนำไปคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วครับ ครั้งหน้าเราจะติดตามต่อไปว่า เงินได้พึงประเมินประเภทต่อไป นอกจากเงินสดที่ท่านได้รับ และทรัพย์สินที่ท่านได้รับแล้ว ยังมีรายการใดอีก ติดตามเรานะครับ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ PayapRadio ที่นี่นอกจากจะมีความรักของพระเจ้าที่นำเสนอสู่ท่าน แล้วเรายังมีความรู้ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อท่านทั้งหลายด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร วันนี้ชุติพงษ์สมทรัพย์ลาไปก่อนครับ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
รายการรู้กฎหมายกับมหาวิทยาลัยพายัพ โดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์